สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะครูปุ๊กนะคะก็จะมาสอนเด็กๆนะคะในหน่วยนะคะวันและคืนนะคะแต่ว่านะคะวันนี้นะคะจะเป็นวันที่สามแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องนะคะหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันนะคะแต่ก่อนที่จะให้เด็กๆนะคะได้ไปเรียนรู้นะคะจากแบบฝึกหัดและใบงานกันนะคะคุณครูก็ได้เตรียมนะคะบัตรคำนะคะมาให้เด็กๆนะคะได้ทบทวนการอ่านกันนะคะหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเรามาฝึกอ่านกันนะคะเด็กๆหนึ่งสองสาม
หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน หนึ่งวันอาทิตย์สีแดง สองวันจันทร์สีเหลือง สามวันอังคารสีชมพู สี่วันพุธสีเขียว ห้าวันพฤหัสสีเหลือง หกวันศุกร์สีฟ้า เจ็ดวันเสาร์สีม่วง
เก่งมากค่ะเด็กๆตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ แต่ว่าเวลาเด็กๆอ่านนะคะเด็กๆไม่ต้องตะโกนก็ได้นะคะเปล่งเสียงออกมาแค่อยู่ในระดับนี้พอนะคะเอาแบบปานกลางพอค่ะถ้าเด็กๆใช้เสียงมากจนเกินไปนะคะอาจทำให้เด็กๆนะคะเจ็บคอได้นะคะเรามาทบทวนนะคะเรื่องสีกันอีกรอบนึงนะคะเด็กๆจำได้ไหมคะว่าหนึ่งสัปดาห์มีกี่วันนะคะ
เจ็ด
มีกี่วันคะ
เจ็ด
เจ็ดวันนะคะเด็กๆลองทำนิ้วให้คุณครูดูหน่อยสิไหนเจ็ดวันมีกี่นิ้วคะ เจ็ดวันนะคะมีเจ็ดนิ้วนะคะและเด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะว่าในหนึ่งสัปดาห์มีสีอะไรกันบ้างนะคะเรามาทบทวนวันแรกกันเลยค่ะ วันแรกนะคะหนึ่งอะไรคะ
หนึ่งวันสัปดาห์
หนึ่งอะไรลูกหนึ่งวันอะไรคะหนึ่งวันอาทิตย์สีอะไรคะ
สีแดง
สีแดงนะคะสองอะไรคะ
สองวันจันทร์สีเหลือง
สองวันจันทร์สีเหลืองสามวันอะไรคะ
สามสีชมพู
สามวันอังคารสีชมพูนะคะสี่วันอะไรคะ
สี่วันพุธสีเขียว
สี่วันพุธสีเขียวนะคะห้าวันอะไรคะ
ห้าวันพฤหัส อาทิตย์สีส้ม
หกวันอะไรคะ
หกวันศุกร์สีฟ้า
เจ็ดอะไรคะ
เจ็ดวันเสาร์สีม่วง
เก่งมากค่ะตบมือให้ตัวเองอีกรอบหนึ่งนะคะแสดงว่าเนี่ยแสดงว่าเด็กๆนะคะบอกได้แล้วนะคะในหนึ่งสัปดาห์มีทั้งหมดเจ็ดวันนะคะและมีสีอะไรกันบ้างนะคะต่อไปนะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะได้มาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆนะคะหยิบหนังสือกันขึ้นมาเลยนะคะล่องรอยการเรียนรู้นะคะเล่มที่สามนะคะและเด็กๆนะคะก็มาเปิดนะคะในหน้าที่ยี่สิบแปดกันนะคะ เรื่องที่เราเรียนวันนี้นะคะก็คือเรื่องวันและคืนนะคะและวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่สามแล้วนะคะเรื่องที่สามนะคะวันนี้เราก็เรียนรู้ในเรื่องของหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันกันนะคะเด็กๆมาดูแบบฝึกหัดในหน้าที่ยี่สิบแปดกันนะคะ เรามาดูคำสั่งกันเลยค่ะเด็กๆนะคะในคำสั่งนะคะให้เด็กๆนะคะใส่เครื่องหมายกากบาททับคำนะคะที่ใช้สระอา ในเพลงนะคะสนุกเจ็ดวันนะคะเนื้อเพลงอยู่นี่นะคะเด็กๆและก็ให้เด็กๆนะคะระบายสีรูปภาพนะคะให้สวยงามนะคะเด็กๆมาดูรูปภาพสองภาพกันนะคะ มาดูภาพแรกกันเลยค่ะภาพแรกนะคะก็จะเป็นกิจกรรมนะคะกิจกรรม ในหนึ่งสัปดาห์ของเด็กๆนะคะในหนึ่งสัปดาห์นะคะ เรามาโรงเรียนกี่วันเด็กๆรู้ไหมคะ เด็กคนไหนรู้เอ่ยมีไหมเอ่ยรู้ไหมคะ เรามาโรงเรียนนะคะทั้งหมดห้าวันนะคะ มีวันอะไรบ้างคะเด็กๆวันที่เด็กๆจะต้องมาโรงเรียนนะคะก็จะมีวันจันทร์วันอังคารวันพุธนะคะและวันพฤหัสต่อด้วยวันศุกร์นะคะสรุปแล้วนะคะเด็กๆจะต้องมาโรงเรียนนะคะทั้งหมดห้าวันนะคะ และเด็กๆมาดูอีกหนึ่งภาพนะคะในภาพนี้นะคะกิจกรรมในวันหยุดของเด็กๆนะคะ ในวันหยุดของเด็กๆนะคะมีกี่วันเด็กๆทราบไหมคะ แต่ วันหยุดของเด็กๆนะคะก็จะคือวันเสาร์กับวันอาทิตย์นั่นเองนะคะเท่ากับว่าในหนึ่งสัปดาห์นะคะเจ็ดวันนะคะเด็กๆได้หยุดกี่วันคะ นับสิหนึ่งสองสองวันนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะได้มาระบายสีรูปภาพนะคะตามจินตนาการของเด็กๆกันเลยนะคะ ชอบไหมคะกิจกรรมระบายสี ชอบใช่ไหมคะ ส่วนในส่วนนี้นะคะที่จะให้เด็กๆนะคะกากบาททับคำนะคะที่ผสมสระอานะคะส่วนนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆนะคะทำมาเป็นการบ้านแล้วส่งคุณครูนะคะ ต่อไปนะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะมาดูแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่ ยี่สิบเก้า กันบ้างนะคะวันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะมาโยงเส้นจับคู่นะคะลำดับชื่อวันในหนึ่งสัปดาห์นะคะกับสีประจำวันนะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้นะคะหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันกันไปแล้วนะคะวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาทบทวนนะคะให้เด็กๆนะคะท่องจำได้ขึ้นใจเลยค่ะหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันนะคะ เรียงลำดับวันในหนึ่งสัปดาห์นะคะกับสีประจำวันกันเลยนะคะเด็กๆมาเริ่มที่ หนึ่งเลยค่ะหนึ่งวันอาทิตย์วันอาทิตย์สีอะไรคะ เด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะหนึ่งวันอาทิตย์สี สีแดงนะคะ เด็กๆก็จับดินสอขึ้นมานะคะเด็กๆต้องทำพร้อมกับคุณครูด้วยนะคะ และเด็กๆนะคะก็มาดูสิคะว่าหนึ่งวันอาทิตย์สีแดงนะคะและสีแดงอยู่ตรงไหนคะเด็กๆเจอหรือยังคะ ถ้าเด็กๆเจอแล้วเห็นไหมคะเจอแล้วนะคะสีแดงนะคะเด็กๆก็โยงเส้นเลยค่ะจับคู่นะคะ บัตรคำนะคะหนึ่งวันอาทิตย์สีแดงนะคะต่อไปนะคะสองวันจันทร์สองวันจันทร์นะคะวันจันทร์สีอะไรคะ วันจันทร์สี สีเหลืองใช่ไหมคะสีเหลืองเด็กๆก็ ขีดเส้นนะคะโยงเส้นเลยค่ะ เห็นไหมคะต่อไปนะคะสามวันอังคารสีอะไรคะ สามวันอังคารสี สีชมพูนะคะ เรามาขีดเส้นเลยนะคะจับคู่กันเลยค่ะสีชมพูใช่ไหมคะต่อไปนะคะวันพุธนะคะสี่วันพุธวันพุธตรงกับสีอะไรคะ สีเขียวนะคะ เด็กๆก็ขีดเส้นเลยค่ะโยงเส้นจับคู่กันไว้เลยนะคะแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะห้า ห้าวันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดีนะคะสีอะไรคะ เด็กๆบอกคุณครูได้แล้วใช่ไหมคะวันพฤหัสบดีนะคะตรงกับสี ส้มนะคะเด็กๆก็มาขีดเส้นนะคะโยงเส้นจับคู่เลยค่ะ แบบนี้นะคะไปต่อเลยนะคะหกวันศุกร์สี สีอะไรคะ สีฟ้านะคะเด็กๆก็โยงเส้นนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะมาดูแผ่นภาพใบสุดท้ายกันนะคะ เจ็ดวันเสาร์สี สีอะไรคะ สีม่วงนะคะเราก็มาขีดเส้นนะคะโยงเส้นจับคู่กันเลยค่ะเห็นสีม่วงไหมคะ เสร็จแล้วนะคะการโยงเส้นนะคะต่อไปนะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะได้ระบายสีนะคะรูปดวงดาวนะคะเห็นไหมคะเด็กๆเห็นรูปดวงดาวไหมคะ เห็นไหมเอ่ยจะมีรูปดวงดาวนะคะแต่ว่าไม่ได้ให้เด็กๆระบายสีตามใจฉันนะเด็กๆจะต้องระบายสีนะคะตามสีดวงดาวที่เขากำหนดมาให้นะคะยกตัวอย่างเลยนะคะดาวดวงแรกนะคะดาวดวงแรกนะคะก็จะเป็นสี เหลืองนะคะ ถ้าดาวดวงแรกเป็นสีเหลืองเด็กๆก็จะต้องระบายสีนะคะด้วยสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมาทำพร้อมๆกับเด็กๆกันนะคะ เรามาระบายสีรูปดวงดาวกันนะคะ ดาวดวงแรกนะคะสี สีอะไรคะสีเหลืองใช่ไหมคะเด็กๆก็หยิบสีเหลืองขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็มาระบายสีเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เด็กๆดูคุณครูนะคะแล้วก็เด็กๆก็ทำตามคุณครูนะคะ เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะดาวดวงที่สองกันแล้วนะคะเด็กๆดาวดวงที่สอง A สีอะไรคะ สีอะไรคะ สีชมพูนะคะเด็กๆก็จับสีชมพูขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเราก็มาระบายสีนะคะรูปดวงดาวนะคะ เสร็จแล้วค่ะดาวดวงที่สองนะคะ เรามาทำกันต่อเลยนะคะเรามาดูดวงดาวดวงต่อไปกันบ้างนะคะดวงต่อไปนะคะสีอะไรคะเด็กๆสี สีอะไรคะ สีแดงนะคะ จับสีแดงขึ้นมาเลยนะคะเด็กๆแล้วก็มาลงสีรูปดวงดาวกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะดาวดวงที่สามของครูปุ๊กนะคะ ต่อเลยนะคะเด็กๆมาดูดวงดาวดวงที่สี่กันบ้างนะคะดวงที่สี่นะคะสีอะไรคะเด็กๆสีอะไรคะ สีม่วงนะคะเด็กๆก็ ระบายด้วยสีม่วงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรามาดูดวงดาวดวงต่อไปกันเลยนะคะดวงต่อไปนะคะสีอะไรคะเด็กๆสีเขียวนะคะเด็กๆก็ระบายด้วยสีเขียวลงไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆทำกันได้ไหมคะ ไปต่อเลยนะคะ เด็กๆมาดูดาวดวงต่อไปกันเลยค่ะดาวดวงต่อไปนะคะสีอะไรคะ สีส้มนั่นเองนะคะเด็กๆก็ระบายด้วยสีส้มลงไปนะคะ เอ๊ะเด็กๆจะหยิบสีขึ้นมาถูกกันไหมคะ เสร็จแล้วนะคะสีส้มนะคะต่อไปนะคะเด็กๆเราก็มาดูดาวดวงสุดท้ายกันเลยนะคะดวงสุดท้ายของเรานะคะคือสี สีอะไรคะสีฟ้านั่นเองนะคะเด็กๆก็มาระบายสีฟ้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ให้คุณแม่นะคะตรวจทานความถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆก็หยิบใบงานนะคะที่คุณครูให้ไปนะคะ ในหน่วยที่สิบแปดนะคะ ในเรื่องของวันและคืนนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่สามนะคะ เรื่องที่สามวันนี้นะคะ เราเรียนกันเรื่องเจ็ดวันเป็นหนึ่งสัปดาห์นะคะ เด็กๆมาดูในคำสั่งของใบงานกันเลยนะคะ ในคำสั่งนะคะ บอกให้เด็กๆนะคะ บอกกิจกรรม เห็นไหมคะ เด็กๆเห็นกิจกรรมไหมคะ ในหนึ่งสัปดาห์นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ มาหาผลลัพธ์จากการลบนะคะ และเขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมกันนะคะ เด็กๆไปทำกันเลยนะคะ เด็กๆมาดูกิจกรรมนะคะ ในวันแรกเลยนะคะ วันอาทิตย์สีแดงนะคะ เด็กๆบอกคุณครูสิคะว่าในวันอาทิตย์นะคะ ตรงกับวันที่จะต้องไปโรงเรียนหรือเป็นวันหยุดคะ แน่เด็กๆจำได้แม่นเลยใช่ไหมคะ วันอาทิตย์นะคะ เป็นวันหยุดนะคะ เด็กๆก็มาดูกิจกรรมนะคะของเด็กๆนะคะว่าในช่วงของวันหยุดนะคะ เด็กๆใช้เวลาในการทำอะไรกันบ้างนะคะ อย่างในรูปภาพนะคะ จะเห็นไหมคะว่าเด็กสองคนนะคะ นั่งเล่นตุ๊กตากันอยู่ใช่ไหมคะ เป็นวันหยุดนี่นา มาดูวันจันทร์กันเลยนะคะ วันจันทร์ วันจันทร์เด็กๆจะต้องไปโรงเรียนใช่ไหมคะ เด็กๆก็มาดูนะคะว่า เอ๊ะ เด็กเขาทำกิจกรรมอะไรอยู่คะเด็กๆ เห็นไหมคะ กิจกรรมนี้นะคะ คุณครูว่าน่าจะเป็นกิจกรรมศิลปะแน่ๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆก็ไปดูกิจกรรมในวันอังคารกันบ้างนะคะ ในวันอังคารนะคะ เด็กๆจะต้องไปโรงเรียนไหมคะ เด็กๆจะต้องมาโรงเรียนกันนะคะ ในวันอังคารนะคะ ไม่ใช่วันหยุดนะคะ ดูนะคะว่าในวันอังคารน้องทำอะไรคะ น้องอ่านหนังสือเห็นไหมคะ มาดูวันพุธนะคะ ในวันพุธ เอ๊ะวันนี้น้องใส่ชุดพละมา น้องทำอะไรคะ น้องทำอะไรคะ สงสัยน้องจะได้เรียนวิชาพละแน่ๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆก็มาดูในวันพฤหัสบดีกันบ้างนะคะ ในวันพฤหัสบดีนะคะ เด็กๆก็นั่งเรียนหนังสือนะคะ วันศุกร์นะคะ วันศุกร์หรรษานะคะ คุณครูก็น่าจะปล่อยให้น้องๆนะคะ ได้ไปเล่นสนามเด็กเล่นกันบ้างนะคะ เพื่อเป็นการพัฒนานะคะ กล้ามเนื้อนะคะ ทั้งเล็กและใหญ่นะคะ ส่วนวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์เป็นวันอะไรคะ วันเสาร์เป็นวันหยุดนะคะ ดูสิคะว่าน้องตื่นขึ้นมาทำอะไรคะ ดูทีวีนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กิจกรรมนะคะ ทั้งหนึ่งสัปดาห์นะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ มาช่วยคุณครูนับจำนวนรูปภาพนะคะ และทำการลบภาพกันนะคะ เพื่อเขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมกันนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ เด็กๆนะคะ เด็กๆมาดูที่รูปภาพกันนะคะว่าจำนวนรูปภาพมีจำนวนเท่าไหร่คะจำนวนทั้งหมดนะคะ เด็กๆจะสังเกตไหมคะว่าจะเห็นตัวเลขนะคะ ที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะจำนวนนี้นะคะมีค่าเท่าไหร่เด็กๆทราบไหมคะ ใครบอกได้บ้างคะ จำนวนนะคะมีทั้งหมดสี่สิบเก้านะคะ มีรูปภาพทั้งหมดสี่สิบเก้าภาพนะคะ เครื่องหมาย เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายลบนะคะ และเด็กๆมาดูสิคะว่า สี่สิบเก้านะคะ ลบออกไปจำนวนเท่าไหร่คะ ก็เด็กๆเห็นไหมคะ เครื่องหมายกากบาทเป็นรูปสีแดงนี้เลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มาฝึกนับจำนวนลบกันนะคะ เริ่มจาก นี้ก่อนเลยนะคะ นับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ลบออกไปเท่าไหร่คะเด็กๆ เท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่นะคะ ลบออกไป ยี่สิบสี่ เด็กๆก็จับดินสอขึ้นมากันเลยนะคะ และก็เขียนจำนวนลบใส่ลงไปก่อนเลยนะคะ ยี่สิบสี่ มีเลขอะไรบ้างคะ สองกับสี่นะคะ จากนั้นนะคะ เด็กๆก็มาทำการนับจำนวนนะคะ ที่เหลือกันบ้างนะคะ พร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆก็จะเหลือยี่สิบห้าใช่ไหมคะเด็กๆก็นำนะคะ ดินสอขึ้นมาแล้วก็เขียนจำนวนที่เหลือเลยค่ะ ยี่สิบห้านะคะมีสองกับห้านะคะเสร็จแล้วค่ะหนึ่งข้อนะคะเด็กๆทำกันได้ไหมคะ ต่อไปมาดูข้อที่สองกันต่อเลยนะคะ จำนวนนะคะจำนวนรูปภาพทั้งหมดนะคะมีเท่าไหร่คะเด็กๆมาดูจำนวนที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะเด็กๆเห็นไหมคะ เท่าไหร่คะเด็กๆสี่สิบหกนั่นเองนะคะเด็กๆมาดูสิคะว่าสี่สิบหกนะคะเครื่องหมายลบนะคะทำการลบออกไปจำนวนเท่าไหร่คะมาช่วยคุณครูนับเลยนะ พร้อมๆกันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เท่าไหร่คะทำการลบออกไปทั้งหมดนะคะยี่สิบสองใช่ไหมคะเด็กๆจับดินสอขึ้นมากันเลยนะคะแล้วก็มาเขียนตัวเลขนะคะ จำนวนลบนะคะยี่สิบสอง ยี่สิบสองมีสองกับสองนะคะ ใส่จำนวนลบเลยนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆก็จะต้องมาหาผลที่เหลือกันแล้วนะคะเตรียมตัวนับเลยช่วยคุณครูด้วยนะคะ นับนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือจำนวนยี่สิบสี่ใช่ไหมคะเด็กๆก็นำจำนวนที่เหลือนะคะมาเขียนนะคะใส่ในช่องสุดท้ายกันเลยนะคะยี่สิบสี่มีเลขอะไรกันบ้างคะ ยี่สิบสี่นะคะมีสองกับสี่นะคะ แบบนี้เลยถูกไหมคะ เสร็จแล้วนะคะใบงานของเรานะคะเด็กๆทำกันได้ไหมคะ วันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้นะคะในหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันกันไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะ มาส่งคุณครูด้วยนะคะ เมื่อเปิดเรียนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะ ก็ต้องขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ